กรอบเสมาใหญ่ครับ รุ่นนี้จะใส่กับ เสือสอง มงคลบารมีเก้าเก้า มงคลหนึ่งหกแปดนะครับแล้วก็อีกหลายรุ่น ครับของหลวงพ่อรวยหลวงพ่อพัด หลวงปู่บุญมาใส่ได้ครับเสมาใหญ่มีสองงานครับรุ่นนี้งานทองล้วนแล้วก็งานลงยา ตัวนี้จะเป็นงานลงยานะครับด้านหลังครับ วัสดุจะเป็นทองเหลืองนอกครับชุบน้ำทอง ยี่สิบสี่ เค สามไมครอนนะครับไม่ลอกไม่ดำครับ ถ้าใส่ไว้นอกเสื้อนะครับถ้าใส่ไว้ในเสื้ออาจจะโดนคราบเหงื่อคราบไคลได้นะครับก็จะ ทำให้หมองให้คล้ำดำได้ครับถ้าโดนคราบเหงื่อคราบไคลขนาดหน้ากระจกครับกว้าง สองจุดแปด เซนติเมตร สูง สี่ เซนติเมตรนะครับประมาณ สี่จุดสี่ เซนติเมตร สามจุดแปด สามจุดเก้า สี่ เซนติเมตรประมาณนี้ครับ เหรียญที่มีขนาดใกล้เคียงใส่ได้นะครับ ด้านในครับ ด้านใน ด้านในจะกว้างประมาณ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง เซนติเมตรครับด้านใน สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง ครับ ส่วนสูงก็จะประมาณ สี่จุดหก สี่จุดเจ็ด เซนติเมตรครับ เหรียญที่มีขนาดใกล้เคียงใส่ได้ครับถ้าตรงรุ่นก็จะเป็นมงคลบารมีเก้าเก้า มงคลหนึ่งหกแปดครับ สนใจสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมได้ครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ถามใต้โพสต์นี้ก็ได้ครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับขอบคุณครับ